สวัสดีนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งทุกคนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วกับคาบเรียนที่สองวิชาคณิตศาสตร์หลักกับคุณครูว่านค่ะ ให้นักเรียนเตรียมหยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดรอคุณครูที่หน้าที่สิบเจ็ดเราจะทำแบบฝึกหัดต่อจากของเดิม คือเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกและการลบซึ่งในวันนี้เนี่ยจะเป็นช้อยให้นักเรียนกาและเลือกคำตอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะมาทำตัวอย่างให้นักเรียนดูเนี่ยทั้งทั้งหมดห้าข้อนะคะ แล้วที่เหลืออีกสิบห้าข้อเนี่ยนักเรียนลองไปคิดและวิเคราะห์ดูนะคะ แล้วมาตรวจกันวันเปิดเรียนนะคะ ว่าใครจะสามารถเป็นคนเก่งทำได้ถูกหมดทุกข้อเลย เดี๋ยวเราไปพบกับบทเรียนกันเลยค่ะ
นักเรียนหยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สิบเจ็ด รอครูเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ ในเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ซึ่งการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นกระบวนการหาคำตอบของปัญหา ซึ่งบางปัญหาเนี่ยจะมีวิธีแก้ไขเนี่ยที่หลากหลายวิธีเลย บางปัญหาเนี่ยอาจจะมีการแก้ไขที่ซับซ้อน ในแบบฝึกหัดนี้เนี่ยจะกล่าวถึงโจทย์ปัญหาเนี่ยในเรื่องของการบวกและการลบ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยตนเองนะคะ วิธีการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยอย่างแรกจำได้ไหมที่ครูเคยบอก อันแรกคือต้องพิจารณาโจทย์ก่อนว่าโจทย์เนี่ยต้องการจะทราบอะไรนะคะ หรือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะ สิ่งที่สองคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเนี่ยโจทย์ที่เราอ่านเนี่ยกำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะ และอันที่สามเงื่อนไขที่บอกความสัมพันธ์ ซึ่งอาจจะอยู่ในลักษณะของการบวกหรือการลบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันเลยค่ะ อ่ะ เปิดดูหน้าที่สิบเจ็ดเลยนะคะ ในตอนที่สอง เดี๋ยวเราจะมีมาวิเคราะห์โจทย์พร้อมกันนะคะ ว่ามีวิธีการทำแบบไหน ให้นักเรียนเตรียมกระดาษทดขึ้นมาด้วยนะคะ หนึ่งแผ่นค่ะ อ่ะ ตอนที่สองนะคะ ซึ่งตอนที่หนึ่งเนี่ยเราทำกันไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ตอนที่สองเนี่ยเรามาอ่านคำสั่งก่อน คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกกากบาทคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ เรามาดูโจทย์กันนะคะ พ่อมีแม่วัว เก้าสิบแปดตัว พ่อมีลูกวัวน้อยกว่าแม่วัว สามสิบเก้าตัว พ่อมีลูกวัวกี่ตัวนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่โจทย์อยากจะทราบคืออะไร สิ่งที่โจทย์อยากจะทราบก็คือ พ่อมีลูกวัวทั้งหมดกี่ตัว แล้วเรามาดูต่อในสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้นะคะ ในสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ พ่อเนี่ยมีแม่วัว
เก้าสิบแปด ตัวนะคะ แล้วพ่อเนี่ยมีจำนวนลูกวัวน้อยกว่าแม่วัว สามสิบเก้า ตัว เราก็มาวิเคราะห์แล้วว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราจะสามารถหาวิธีการคิดหาคำตอบด้วยวิธีการบวกหรือลบนะคะ อ่ะจำนวนที่น้อยกว่าเราจะต้องเอาตัวเลขทั้งสองตัวนี้มาลบกัน ก็คือเอาจำนวนแม่วัว เก้าสิบแปด ตัวนะคะ ลบด้วยจับจำนวนของลูกวัวที่มีจำนวนน้อยกว่า สามสิบเก้า ตัว นักเรียนสามารถเขียนลงไปในกระดาษทดได้เลยนะคะ แล้วในแบบฝึกหัดเนี่ยนักเรียนสามารถแสดงเป็นโจทย์ปัญหา ได้เลยนะคะ ก็คือเขียนกำกับไว้เลยค่ะ เก้าสิบแปด ลบ สามสิบเก้า แล้วเราก็ไปคิดในกระดาษทดเพื่อหาคำตอบนะคะ เก้าสิบแปด ลบ สามสิบเก้า อ่ะ จำวิธีการลบที่ครูเคยสอนได้ไหมคะ เก้า อ่ะ แปด ลบ เก้า ไม่ได้ เราต้องไปขอยืม เก้า ตัวหน้านะคะ ไปขอยืมมา หนึ่ง จาก เก้า เนี่ยก็จะเหลือ แปด สิบแปด ตัวเนี้ย ไอ้ แปด ตัวเนี้ยก็จะกลายเป็น สิบแปด เสร็จแล้วนักเรียนสามารถลบได้ไหมคะ ให้นักเรียนใช้วิธีการนับต่อแบบที่ครูสอนในห้องเรียนนะคะ ก็คือ เก้า นับต่อให้ถึง สิบแปด นะคะ เตรียมนิ้วขึ้นมาเลย เก้า แล้วเท่าไหร่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้ทั้งหมดกี่นิ้วคะ เก้า อ่ะ นักเรียนก็ใส่ เก้า ลงไป แปด ลบ สาม แปด อ่ะ ชูมา แปด ลบออก สาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ ห้า นักเรียนก็ใส่ ห้า ลงไป คำตอบที่ได้ของข้อนี้คือเท่าไหร่คะ คือ ห้าสิบเก้า ตัว พ่อจะมีลูกวัวทั้งหมด ห้าสิบเก้า ตัว นักเรียนก็กากบาทข้อนี้ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้อง่ายไหมคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันค่ะ เราก็จะมาช่วยกันคิดข้อที่สองกันนะคะ ซึ่งข้อที่สองเนี่ยอาจจะค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองเขาบอกว่า จิ๋ว จิ๋ว สูง หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ แจ๋วเตี้ยกว่าจิ๋ว เก้าเซนติเมตร จุ๋มเตี้ยกว่าแจ๋ว สิบสองเซนติเมตร อยากจะทราบว่าจุ๋มสูงเท่าไหร่ อ่ะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้คือ ตัวเลขอะไรบ้าง เขากำหนดส่วนสูงของจิ๋วนะคะ คือ หนึ่งร้อยเซนติเมตร จิ๋ว หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ แต่เราไม่รู้ส่วนสูงของแจ๋วกับจุ๋ม เราจะต้องหาคำตอบของ ส่วนสูงของแจ๋วกับจุ๋มก่อนนะคะ โดยที่เขากำหนดมาให้แค่ว่า
แจ๋วเนี่ยเตี้ยกว่าจิ๋วแสดงว่าเราต้องเอาตัวเลขที่เตี้ยกว่าเนี่ยไปลบส่วนสูงของจิ๋วถึงจะได้คำตอบเป็นส่วนสูงของแจ๋วนะคะเราก็เอาหนึ่งร้อยนะคะ ไปลบกับ เก้า นะคะอ่ะ ศูนย์ลบเก้าได้ไหมไม่ได้เราก็ไปขอยืมนะคะไปขอยืมศูนย์ ศูนย์ไม่มีให้ยืมเราก็ไปยืมหนึ่งนะคะหนึ่งตัวนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์เลย จากศูนย์จะกลายเป็นสิบนะคะแล้วให้ศูนย์ตัวนี้ยืมก็จะเหลือเก้านะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบ ทีนี้เราก็ทำการลบได้แล้วค่ะสิบลบเก้าเหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือหนึ่งนะคะเก้ามีตัวลบด้วยไหมไม่มีก็ดึงลงมาเลยตอนนี้เนี่ยเราก็ทราบส่วนสูงของแจ๋วแล้วนะคะซึ่งแจ๋วเนี่ยจะสูงทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ต่อไปเขาถามว่าอ่ะเขายังมีอีกว่า จุ๋มเนี่ยเตี้ยกว่าแจ๋วสิบสองเซนติเมตรนะคะแล้วเขาอยากรู้ส่วนสูงของจุ๋ม ว่าจุ๋มเนี่ยสูงเท่าไหร่นะคะ โดยที่ว่าเขาบอกว่าจุ๋มเตี้ยกว่าแจ๋วตอนนี้เรารู้ส่วนสูงของแจ๋วแล้วใช่ไหมคะก็คือเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรจุ๋มเตี้ยกว่าแจ๋วสิบสองเซนติเมตรเราก็เอาไปลบเลยนะคะ เอาสิบสอง ไปลบเก้าสิบเอ็ดนะคะซึ่งเป็นส่วนสูงของแจ๋วนะคะอ่ะหนึ่งลบสองได้ไหมไม่ได้เราก็ไปขอยืมเก้านะคะเก้าเนี่ยก็จะเหลือแปดนะคะหนึ่งก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดเลยแล้วนักเรียนเนี่ยเหมือนเดิมค่ะใช้วิธีการนับต่อสองนับต่อให้ถึงสิบเอ็ดว่าได้เท่าไหร่อ่ะเตรียมนิ้วขึ้นมาเลยสองแล้วอะไรสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดได้เท่าไหร่คะได้เก้าใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนเก้าลงไปเลย นะคะเสร็จแล้วแปดลบหนึ่งได้เท่าไหร่ได้เจ็ดนะคะตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าจุ๋มสูงเท่าไหร่ จุ๋มสูงเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดสิบเก้าเซนดูสิคะว่ามีคำตอบไหมอ่าเจอแล้วเจ็ดสิบเก้าเซน นักเรียนก็กาลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะข้อที่สอง ยากไหมคะต่อไปครูบอกแล้วว่าครูจะทำตัวอย่างให้นักเรียนดูห้าข้อนะคะเรามาดูข้อที่สามกันเลยค่ะ อ่ะข้อที่สามนะคะโจทย์มีให้ว่าหนึ่งหนักสามสิบเจ็ดกิโลกรัม หนูหนักกว่าหนึ่ง เก้ากิโลกรัม หนูหนักกี่กิโลกรัมนะคะสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรหนูหนักกี่กิโลกรัม แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ล่ะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือหนึ่งเนี่ยหนักสามสิบเจ็ดกิโลกรัม แต่หนูหนักกว่าหนึ่งถ้าจำนวนที่มากกว่านะคะ เราจะต้องหาคำตอบด้วยวิธีการบวกค่ะ ก็คือเราเอาไปตั้งในกระดาษทดได้เลยนะคะ สามสิบเจ็ดนะคะ บวกกับเก้าอ่าสามสิบเจ็ดบวกเก้าค่ะอ่ะเอาตัวเลขมากไว้ในใจคือเลขเก้านะคะเก้าล่ะแล้วจูเจ็ดขึ้นมานับต่อเลยค่ะเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกนะคะอ่ะนักเรียนก็ใส่หกทดหนึ่ง เสร็จแล้วเหลือเลขอ่ะสาม มีตัวบวกด้วยไหมคะไม่มีใช่ไหมคะเราก็บวกกับตัวทดสามบวกหนึ่งเป็นสี่เราก็ใส่สี่ลงมาเลยข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่สี่สิบหกอ่ะตอนนี้เราได้คำตอบของน้ำหนักหนูแล้วหนูก็หนักสี่สิบหกกิโลกรัมเจอไหมคะถ้าเจอคำตอบแล้วนักเรียนก็กากบาทลงไปได้เลยนะคะข้อนี้ง่ายมากเลย ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่อ่ะ ข้อที่สี่เนี่ยเราจะเห็นตัวเลขทั้งหมดสามตัว ดูแล้วจะค่อนข้างซับซ้อนแน่เลยนะคะซึ่งข้อที่สี่เนี่ยโจทย์เขามีให้บอกว่า ฉันตัวฉันเนี่ยมีเงินอยู่ แปดสิบบาท ซื้อมะนาวไป ยี่สิบแปดบาทเพื่อนเอามาใช้หนี้สิบห้าบาท ฉันเหลือเงินกี่บาท นักเรียนสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะคะอ่ะตัวฉัน มีเงินแปดสิบบาท ซื้อมะนาวไปแสดงว่าจะต้องเอาไปลบแน่เลยนะคะ ยี่สิบแปดบาท เราจะต้องหาคำตอบของตัวเลขที่เหลือก่อนว่าเหลือเท่าไหร่โดยการใส่วงเล็บลงไปเลยนะคะ เพื่อนใช้หนี้สิบห้าบาทแสดงว่ามีเงินเพิ่มเข้ามา เราก็เอาไปบวกสิบห้า อ่าและเราไปคิดในกระดาษทดได้เลยนะคะ แปดสิบ ลบยี่สิบแปด ศูนย์ลบแปดได้ไหมคะไม่ได้ต้องไปขอยืมนะคะแปดก็จะเหลือเจ็ด ศูนย์ก็จะกลายเป็นสิบทันทีเลย สิบลบแปดได้เท่าไหร่เอ่ยเหลือสองนักเรียนใส่สองลงไปเลยค่ะ เจ็ดลบสองเหลือเท่าไหร่คะเหลือห้าอ่าเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จนะคะเรายังเหลือตัวเลขอีกหนึ่งตัวก็คือเงินที่เพื่อนใช้หนี้มา อ่ะเอามาบวกสิบห้า ห้าบวกสองได้เท่าไหร่เอ่ยเจ็ดใส่ลงไปเลยห้าบวกหนึ่งได้หก ได้คำตอบแล้วเห็นไหมคะว่ามันไม่ยากอย่างที่เราคิดคำตอบคือเท่าไหร่คะ หกสิบเจ็ดเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีไหมอ่ามีเราก็กากบาทลงไปเลยค่ะว่าได้หกสิบเจ็ดนะคะสี่ข้อแล้วนะคะต่อไปมาดูข้อสุดท้ายกันดีกว่า ข้อสุดท้ายมีตัวเลขสามตัวเหมือนกันเลยดูซิว่าจะมีการคิดที่ซับซ้อนไหมนะคะข้อสุดท้ายคือข้อที่ห้านะคะ อ่ะเรามาดูข้อที่ห้าเลยนะคะ ซึ่งข้อที่ห้าเนี่ย โจทย์เขามีมาบอกว่านิติ มีเงินอยู่ห้าสิบห้าบาท นัจจรีมีเงินมากกว่านิติสามสิบหกบาท ปรีดามีเงินน้อยกว่านัจจรียี่สิบเก้าบาทสิ่งที่เขาถามก็คือเขาอยากรู้ว่าปรีดาเนี่ยมีเงินอยู่กี่บาท อ่ะเรามาดูโจทย์กันนะคะซึ่งโจทย์ในข้อนี้เนี่ยเขามีคนอยู่สามคน มีนัตติ นัจจรีและปรีดาซึ่งเรารู้ยอดเงินของคนคนเดียวก็คือนัตติ มีอยู่ห้าสิบห้าบาทนะคะเราจะต้องมาหาเงินของนัจจรีว่านัจจรีเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ในโจทย์เนี่ยเขาบอกมาให้แค่ว่ามีมากกว่านิติ แสดงว่าเราจะต้องเอาไปบวกแน่เลยใช่ไหมคะอ่ะ เราก็เอาจำนวนเงินของนิติมา บวกกับจำนวนเงินที่มากกว่านะคะก็คือสามสิบหก นะคะแล้วเราจะได้จำนวนเงินของนัจจรีว่าได้เท่าไหร่นะคะเรามาคิดในกระดาษทดกันเลย ห้าบวกหกได้เท่าไหร่เอ่ยเอาตัวเลขมากไว้ในใจคือตัวเลขหกนะคะแล้วชูห้าขึ้นมาแล้วนับต่อเลยค่ะหกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้สิบเอ็ดใช่ไหมคะใส่หนึ่งทดหนึ่ง เสร็จแล้วอ่ะเอาห้า บวกสาม ห้าบวกสามได้เท่าไหร่คะ เอาตัวเลขมากไว้ในใจคือเลขห้าแล้วบวกอีกสาม ห้าแล้วก็หก เจ็ด แปด บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นเก้า เราได้แล้วค่ะ เราได้จำนวนเงินของนัจจรีและแสดงว่านัจจรีเนี่ย มีเงินอยู่เก้าสิบเอ็ดบาท ต่อไปยังไม่เป็นคำตอบที่โจทย์อยากจะรู้นะคะโยกโจทย์อยากจะรู้ว่าปรีดาเนี่ย มีเงินอยู่เท่าไหร่ โดยที่ปรีดาเนี่ยมีเงินน้อยกว่านัจจรีแสดงว่าเราจะต้องเอาไปลบแน่นอนเลยเราก็จะเอาจำนวนของนัจจรีที่ได้นะคะคือเก้าสิบเอ็ด ลบ กับจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนเงินที่ปรีดามีน้อยกว่าคือ ยี่สิบเก้า นะคะอ่ะมาดูกัน หนึ่งลบเก้าได้ไหมไม่ได้ครูเคยบอกแล้วนะคะนักเรียนห้ามเอาเก้าไปลบหนึ่งนะเราต้องเอาจำนวนด้านบนลบกับด้านล่างนะคะลบไม่ได้ไปขอยืมเก้าตัวหน้าเก้าตัวหน้าก็จะเหลือแปด หนึ่งก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดนะคะให้นักเรียนใช้วิธีการนับต่อคือเก้ามีอยู่เก้าและนับต่อให้ถึงสิบเอ็ดชูนิ้วขึ้นมาเลยเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ดได้เท่าไหร่เอ่ยสองนักเรียนก็ใส่สองลงไปเลยค่ะ นะคะเสร็จแล้วเอาแปดลบสองอ่ะชูมาแปด หักออกสองนิ้วเหลือเท่าไหร่คะ เหลือหกนักเรียนก็ใส่หกลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เรารู้คำตอบแล้วว่าปรีดาเนี่ยเหลือเงินอยู่เท่าไหร่มีเงินอยู่เท่าไหร่นะคะก็คือปรีดาเนี่ยมีเงินอยู่หกสิบสองบาทเราก็มาดูในช้อย มีไหมเอ่ยมีเราก็กากบาทลงไปเลยค่ะ หกสิบสอง ยากไหมคะอ่ะที่เหลือ เหลือแบบฝึกหัดข้อที่หกนะคะหกไปจนถึงข้อที่ ยี่สิบนะคะนักเรียนลองคิดและวิเคราะห์เหมือนที่ครูทำนะคะแล้วลองหาคำตอบมาว่าจะถูกต้องหมดหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาตรวจกันในวันเปิดเรียนนะคะเราจะมาช่วยกันตรวจแล้วเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นคนเก่งที่ทำโจทย์ปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยถูกหมดทุกข้อเลยนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมกลับไปทำนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ